สวัสดีครับมอนี่เฮาสิไปเชื้อไผ่นองมัสยาร้านสาวของุพนาบอยสิริชัยนะครับมอนี่เป็นงานเมื่อเกิดของของน้องเขานะครับมอนี่กัสิเป้เซื้อไผ่เขาตอนนี้มาพี่ใส่ก่อนย่ใส่อยู่ไหนเฮี้ยนบอกเมี่นบออยู่กับไผ่อยู่หลาย้นบอไปเอาไม่ขีดมาเดยนมีเดี๋ยวไม่ขีดมาเพีนเพื่อไม่ขีดไปเช็ค นะครับอันนี้คือไบแชกนะครับอัน,นี้คุณชายอเศ้านะครับน,นี่นะครับกำลังจะไปคยอยไปนะครับคยอยไปอย่าบอกผู้ใดนะเดี๋ยวรอรอให้แจกแป๊บหนึ่งนะครับว่าผู้ใด แต่ได้องกแ้ายืน่ดีมายังเองาทั้งหนาเลยขึไ้ไปเลยขึไปเลยได้ยุคนะครับตอนนี้น่องน่องยุคคัวครับ <c oughs> จละลหลีอยู่น่องยุคัวตอน ไปไปางานปข่าวที่เราเข้าเปิดประตูเรามีเ่ปเป,ไปิดปีนั่าบไปไปดีกล่วไปไปขื่นจะไปแล้วนะไปไปรีววค่ะคุณผู้องอยันแรเหียนไปเสื้อไผ่เราเสื้อไา่ยนแล้าลเหีนมาตามมาค่ะบี่่น้อง

来，来、like like，来。 Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Cảm ơn, cảm ơn. hạnh phúc lắm đấy nhé. cảm ơn cha. ดีครับเจ้าของมาเกิดขอบคุณมากๆขอใก็มีความสุขมากๆนะบายบายเสือภัยแล้วเลยขอบคุณครับเอาไปกินเมื่อกี้หนูกินไปสองคนอุ้ยเอาไว้เลยละมาเสอาไปให้แม่กินความสุขของนายขเกี่ยวที่ความสุขของผ้าขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ 我生活不工资，还是很忙的。